สัปดาห์สุดท้ายของเดือนมกราคมปี 2569 นี่อาจจะกลายเป็นสัปดาห์ประวัติศาสตร์เลยนะครับ
ค่ะ
คือราคาทองคำในตลาดโลกเนี่ยกำลังจะไปเคาะประตูที่ระดับ 5,000 ดอลลาร์ต่อออนซ์แล้วครับ
เป็นตัวเลขที่ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะคะ
ใช่ครับ วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกบทวิเคราะห์ฉบับหนึ่งกัน ที่เขามองว่าปรากฏการณ์นี้มันไม่ใช่แค่การเก็งกำไรธรรมดา
อืม
แต่มันอาจจะเป็นสัญญาณของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในระบบการเงินโลกเลย ภารกิจของเราวันนี้คือต้องสกัดให้ได้ครับว่าอะไรขับเคลื่อนเรื่องนี้อยู่ แล้วสัปดาห์นี้มีอะไรต้องจับตาเป็นพิเศษ
ใช่ค่ะ แล้วที่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะคะ คือบทวิเคราะห์นี้เขาบอกว่ามันมี 2 เครื่องยนต์หลักที่กำลังทำงานพร้อมกันอยู่
สองเครื่องยนต์หลัก
ค่ะ นั่นก็คือความกลัวแล้วก็ความหวังค่ะ
โห ความกลัวกับความหวังฟังดูตรงข้ามกันเลยนะครับ แต่กลับดันราคาทองไปทางเดียวกันได้
ใช่ค่ะ
ในบทวิเคราะห์นี้เขาเจาะจงเรื่องความกลัวว่ายังไงบ้างครับ
คือความกลัวในที่นี้เนี่ยมันมาจากสถานการณ์การเมืองในสหรัฐเลยค่ะ ภายใต้ประธานาธิบดีทรัมป์
อ๋อครับ
บทวิเคราะห์ชี้ไปที่ความพยายามจะผนวกดินแดนกรีนแลนด์ แล้วก็การขู่ว่าจะตั้งกำแพงภาษีกับพันธมิตรในยุโรป
ครับ
เรื่องพวกนี้มันเลยสร้างปรากฏการณ์ที่เขาเรียกว่า Sell America Trade ขึ้นมา
Sell America Trade หมายความว่านักลงทุนสถาบันเขาเทขายสินทรัพย์ที่เป็นดอลลาร์หรอครับ
เป๊ะเลยค่ะ พวก Smart Money กังวลว่าดอลลาร์กำลังถูกใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองมากเกินไป
อืม
เขาก็เลยต้องหาสินทรัพย์ที่ปลอดภัยจริง ๆ ซึ่งก็คือทองคำ เพราะมันมีสิ่งที่เรียกว่า no counterparty risk คือมูลค่ามันไม่ได้ขึ้นอยู่กับคำสัญญาของรัฐบาลไหน
เข้าใจแล้วครับ พอมีความกลัวเข้ามาแล้ว ความหวังมันมาเสริมต่อยังไงครับ
ๆ ความหวังก็คือความหวังที่ว่าธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดเนี่ยจะต้องลดอัตราดอกเบี้ยค่ะ
เพื่อประคองเศรษฐกิจ
ใช่ค่ะ แต่ที่ลึกลงไปกว่านั้นคือบทวิเคราะห์ใช้คำว่า วิกฤตความเป็นอิสระของธนาคารกลาง
อืม
คือนักลงทุนกลัวว่าเฟดจะโดนการเมืองกดดันให้พิมพ์เงินออกมาเยอะๆ เพื่อแก้ปัญหาหนี้สาธารณะ ซึ่งมันก็จะทำให้ค่าเงินดอลลาร์ลดลงไปเรื่อย
อ๋อ การซื้อทองคำตอนนี้เลยเหมือนเป็นการลงคะแนนไม่ไว้วางใจในระบบเงินกระดาษไปเลย
ๆ ถูกต้องค่ะ เป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนมาก
มีอีกจุดหนึ่งในบทวิเคราะห์ที่ผมว่าน่าทึ่งมากเลย เขาบอกว่าสัญญาณที่ยืนยันว่ารอบนี้เป็นของจริง ให้ไปดูที่ราคาโลหะเงิน
ใช่เลยค่ะ
ที่ตอนนี้ทะลุ100 ดอลลาร์ไปแล้ว
ประเด็นนี้สำคัญมากจริง ๆ ค่ะ เพราะตอนนี้โลหะเงิน มันไม่ใช่แค่ทองคำของคนจนอีกต่อไปแล้ว แต่มันถูกยกระดับเป็นโลหะทางยุทธศาสตร์ หรือ strategic metal ไปแล้ว
คำว่ายุทธศาสตร์นี่มันบอกอะไรแล้วครับ
มันบอกว่าความต้องการเงินตอนนี้มันมาจากฝั่งอุตสาหกรรมแบบมหาศาลเลยค่ะ
อุตสาหกรรม
ใช่ค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะ ทั้งชิป AI รถ EV แล้วก็แผงโซลาร์เซลล์ ทุกอย่างต้องใช้เงินเป็นส่วนประกอบสำคัญ พอความต้องการมันมาจากฝั่งนี้ มันเลยเกิดภาวะขาดแคลนเชิงโครงสร้าง
โอ้
สิ่งที่ยืนยันภาพนี้ชัดที่สุดคืออัตราส่วนราคาทองต่อเงิน หรือ Gold to Silver Ratio ที่มันลดจากระดับ100ต่อ1ลงมาเหลือแค่ 50 ต่อ 1
50 ต่อ 1นี่มันแปลว่าเงินวิ่งเร็วกว่าทองเท่าตัวเลยนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ มันไม่ใช่แค่ลูกพี่วิ่งแล้วลูกน้องวิ่งตามอีกต่อไปแล้ว
ชัดเจนเลยครับว่ามีปัจจัยใหญ่ ๆ หนุนอยู่ แต่ทั้งหมดนี้มาดูเป็นภาพระยะยาว แล้วอะไรคือตัวจุดชนวนในสัปดาห์นี้ที่บทวิเคราะห์ถึงกับเรียกว่าสัปดาห์นรกล่ะครับ
เพราะว่าในสัปดาห์นี้จะมีตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญ 3 ตัวออกมาตัดสินเลยค่ะ
3 ตัวเลย
ค่ะ เริ่มจากวันจันทร์ก็คือยอดสั่งซื้อสินค้าคงทน ที่ตลาดมองว่าข่าวร้ายคือข่าวดี
อ๋อ คือต้องลุ้นให้ตัวเลขออกมาแย่ เพื่อกดดันให้เฟดลดดอกเบี้ย
ถูกต้องค่ะ แล้วคืนวันพุธก็คือผลการประชุมเฟดที่ทุกคนรอฟังโทนของประธานเฟดว่าจะผ่อนคลายแค่ไหน
ครับ แล้วตัวสุดท้าย
ตัวสุดท้ายวันศุกร์ค่ะ ดัชนีราคาผู้ผลิตหรือ PPI ซึ่งถ้าตัวเลขนี้ออกมาสูงนะ มันจะยืนยันสภาวะ stagflation
เศรษฐกิจฝืดแต่เงินเฟ้อสูง
ใช่ค่ะ ซึ่งเป็นสภาวะแวดล้อมที่ดีที่สุดสำหรับทองคำเลย
ฟังดูแล้วทั้งหมดนี้มันใหญ่กว่าแค่ราคาทองคำจริง ๆ นะครับ เหมือนเรากำลังเห็นการเปลี่ยนผ่านจากโลกที่ยึดดอลลาร์เป็นศูนย์กลาง
อืม
ไปสู่ยุคที่คนกลับมาให้ค่ากับสินทรัพย์ที่จับต้องได้มากขึ้น
ใช่ค่ะ ซึ่งในบทวิเคราะห์เขาก็เตือนเรื่องจิตวิทยาการลงทุนไว้ด้วยนะคะ ว่าให้ระวัง
ครับ
ทั้ง FOMO หรืออาการกลัวตกรถ การพยายามสวนเทรนด์หรือแม้แต่ bull trap ที่ลากขึ้นไปหลอกแล้วทุบ
การเข้าใจภาพใหญ่เลยสำคัญมาก
ค่ะ การทยอยสะสมอาจจะเป็นกลยุทธ์ที่เหมาะสมกว่า
และนี่อาจจะเป็นคำถามทิ้งท้ายที่น่าสนใจนะครับ บทวิเคราะห์เขาชี้ว่าราคา 5,000 ดอลลาร์อาจจะไม่ใช่จุดจบ
ค่ะ
แต่เป็นแค่จุดเริ่มต้นของบรรทัดฐานใหม่ ในโลกที่ความมั่งคั่งถูกวัดด้วยสินทรัพย์ที่จับต้องได้จริง ๆ โลกที่สินทรัพย์จริงมีค่ามากกว่าตัวเลขในกระดาษ หน้าตาของโลกใบนั้นจะเป็นอย่างไร